สวัสดีครับ มาล่ากบครับ อาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วล่ะคือพี่น้องกบ เบิดมองใส่แล้วน้ำบ่มีแล้วครับลงหอมก็ น้ำก็จะบกเบิดล่ะไปครับผมลุยเลยครับ ลงหอมเลย ไปยักสองตัวเลยบ่ นี่ เบอร์ ดิ้นดีขนาดครับ ฮะ เก็บเทือละสองเลยพี่น้อง กบตัวใหญ่ ครับผมได้เวลายามเบ็ดแล้วครับ เบ็ดกบเฮ้าเมื่อนี่ เบื้องหลังแรกเลยครับ ยามมาเรียนครับ โอ้ตัวแรก โอ้บางแรงเบิดได้หรอเนี่ย ตัวแรกครับ ตัวแรก โอ้สวยๆเลยพี่น้อง
หมอกลงไวไว ก็บ่ไวดอกสามทุ่ม
สามทุ่ม โอ้หลุดด้วยนี่พี่น้อง พุ่นเสียงมันเต็มเลยพุ่น โอ้ มูนอุ้ยปุ้ย บ่ได้ดึงออกเนาะ มีแนวเกี่ยวพี่น้อง
สิมาอีกบ่ล่ะติ
มาอีกบ่เนาะ
ไสไส โอ้โอ้โอ้
พี่น้องครับ โอ้ กบตัวงามๆพี่น้อง เกือบบ่แม่น
ป๊าดคืออ้วน
เสียบเหงื่อไว้ เนาะ
ตัวใหญ่แท้
ตัวงาม ครับสองตัวแล้วครับ หืม เบ็ดยังอีกหลายพี่น้อง อือ
เบิดอีกแล้ว
บ่ดีแล้ว น้องคุณก็เบิดโอ้ป่าวะ ก็จังใส่โน่นครับอยู่วะ
หึ ได้ยินเสียงแจ๊ะแจ๊ะ
อืมอยู่
แจ๊ะอยู่ไส อยู่ไหน โอ้ยแม่นอีหลีเด้อนี่แม่นอีหลีพี่น้องแม่นอีหลีตัวใหญ่
นั่น ตัวงามเถอะวะ
ข้างใน ข้างในเดี๋ยว
ครับ โอ้
ป๊าดตัวใหญ่แท้
กบหน้าหอมเนาะ
ป๊าด บักยางเอฟ ป๊าดตัวบักยางใหญ่แต้มที่อะไรล่ะ
สามตรงที่สาม
หุ่นเข้าทางในอีกแต่ว่ามันบ่ติด
ข้างใน
นี่เด้ขวามือก็ ยังเหมือนเดิมอยู่ เหมือนเดิม ขวามือเหมือนเดิม เอามาหันบ่
นี่ไง ห้อยไหม พูดน่ะห้อยยังสีไม่ได้ห้อยกบติดเบ็ดด้วยนี่
บูดพี่น้อง
โอ้ยเนาะ เบ็ดดวงหน่อยหดว่าเดี๋ยว มันสิเบิดยามดอกพี่น้องปีหนาวไหม
พุ่น
โอ
ก้บกำลังมากิน
โอ้ทุน กำลังมากิน
กำลังมากินตื่นไปอาลาเลย เฮ้ยติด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 
โอ้ติดเสย
ติดติดติด
โอ้
โอ้ตัวบักเอฟเลย
กบงามกบงาม
ป๊าด
นี่นะ
ป๊าดตัวบักไง
ตัวที่สี่แล้วครับ สี่ตัวแล้ว
มันจะตัวใหญ่
ครับขึ้นนี่
ติดอีกแล้วติดอีกแล้วติดอีกแล้ว
ติดอีกแล้ว
โอ้ติดอีกแล้วพี่น้อง
ตัวที่ห้าแล้วครับ
ติดอีก
ครับผม
เออเออ
โอ้กบตัวงามไว้มือนี่ ผมมีตัวน้อยเด้อครับมือนี่
ต่อพี่น้องไปต่อส่งคือสิหมานอยู่
ปลาคงสิมาบ่ได้ดอกติ
ถือบ่
อืม
โอ้ โอ้โหโอ้
ตัวที่หกกู
อ้าวกบไหม
อ้วนเถอะวะ
ตัวใหญ่คักตัวใหญ่แน่ หัวเขียวใหญ่
อืม
หลังนี่ก็เบิด อีกแล้ว
หนักอยู่ครับ หนักอยู่พี่น้องหกตัว หกเดือนเนาะ ก็ตัวใหญ่ด้วยครับ สิมีรอบสองเด้อพี่น้องเด้อประมาณหาทุ่มครับผม ไปพักจักชั่วโมงหนึ่งครับ มาเดือกปวด <laughs> ไปแล้วครับผมกลับบ้านครับ กินน้ำกวนเท่าพี่น้อง ยังครับหลังแรกเลยครับนี่ หลังแรกที่ถนนนี่ครับ โอ้
กินน้ำก้น
นี่ครับหลังแรก นี่เจ็ดตัวซ้ำเอาไปเอามา <laughs> เออ ครับผม เดี๋ยวเวลายามเบ็ดรอบสองครับ ประมาณคือรอบแรกบ่เนาะ ตัวแรก ของรอบสองครับ นี่ครับผม
โอ้ ตัวใหญ่
เนาะ
แรก
นี่ครับ
เนาะ ถือ
ตัวที่สองครับ กบเมียตัวงามเด้อพี่น้องมื้อนี้ ครับ รวมในนี่เก้าตัวแล้ว บ่ได้ที่ไว้ครับ <laughs>
หึ หางนั่นถือ
นี่ ครับ ตัวที่สาม จนเสือกอันนี้เว้ย สามตัวแล้วครับ
หลุด โอ้ขนาดทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงหนึ่งเด้นี่
ตัวที่ทิ้งไว้ห้องเอื้อนเสา
อืม
ก็คือเก่าหั่นล่ะ
มันคือเก่าหั่นล่ะมันก็เบิดไปแล้วไป
สองก็ได้ยามเรียบร้อยแล้วครับ ได้สามตัวพี่น้อง ในถุงนี่มีอยู่เก้าตัว เก้าตัวก็ มันตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะมันก็ พี่ละ ได้หลายครับ ผม กลับบ้านนอนครับรอรุ่นรอบเช้าน้ำกันเลยพี่น้องไปครับกลับบ้านครับ สวัสดีครับ ตอนเช้าๆครับผม บรรยากาศหมอก ลงสักหน่อย <laughs> ครับกู้เบ็ดย่ำเต้าครับ โอ้หลังที่เก่า เหมือนเดิมเลยหลังแรก เดิม
อ๋อตัวบักใหญ่เลย
กบเล่นกี่ตัวพี่น้อง ตัวใหญ่เถอะวะ
แต้มที่สอง
แต้มสอง เศร้านี่พี่น้อง
อ๋อตัวใหญ่
อืม เออ มันโดน โอ้ มันเศร้านี่โดนครับ มันโดน ก็จำเป็นต้องรุดธรรมดาแล้วเนาะ เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเรา
บ่ติด
โอ้ยมันขึ้นถือยังมันเศร้ารุด หมดอีกแล้ว โอ้รอบเสา อันสุดท้ายแล้วครับผม ให้กบสองตัวพี่น้อง เจอกับตัวใหญ่อยู่ ใครตามมาขึ้นนี่ตุนไว้หลายครับ คือตุนไว้สิบตัวพี่น้อง <laughs> กบตัวใหญ่ตัวงามอยู่ครับผม เอา ก็จะล่าพี่ล่าน้องไว้นี่แหละครับกลางทงให้ทงหน้าเด้อพี่น้องเด้อสัญญาออกไปผมมันก็ติดถนนใหญ่หมดครับ เสียงรถเสียงนี่มันแห้งเนาะ รถไหล ถนนซีเลนพี่น้อง เอาละครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนี้แหละครับ ก็ต้องซอไก่กะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เราส้มคลิปหน้าครับผม